ความหวังพังทลาย ไหนบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วตั้งราคาขายเองได้ สวัสดีครับ คนค้นวัวรายงานตัวครับ มีใครเคยคิดว่าอาชีพเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่สามารถตั้งราคาขายเองได้ สารภาพมาเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดอย่างนี้ นะครับ ตอนที่ผมเริ่มต้นเลี้ยงวัวใหม่ๆนะยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ความรู้ก็งูงูปลาปลา เนาะอาศัยว่าดูช่อง YouTube ดู Facebook เยอะ นะครับ ก็เลยมโนไปเองว่าอาชีพเลี้ยงวัวเป็นอาชีพอิสระ นะน่าจะสวยงามกำไรน่าจะดี พอเลี้ยงไปได้สักพักก็สามารถตั้งราคาขายเองได้ นะพอใจก็ขายไม่พอใจก็ขาย อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันก็มีส่วนที่จริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ เป็นอาชีพอิสระไหม เป็นนายของตัวเองจริงไหม ถึงแม้ว่าอาชีพเลี้ยงวัวนะครับจะเป็นอาชีพของเราเอง นะครับ เป็นธุรกิจของเราเอง เราอยู่ในฐานะเจ้าของวัวเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ วัวนั่นแหละครับคือเจ้านายของเรา ถึงขนาดว่าบางคนเรียกตัวเองว่าเป็นทาสวัวเสียด้วยซ้ำ นะครับ เพราะอะไร เราต้องหาน้ำหาหญ้าสดหาฟางอาหารข้นมาประเคนให้เขา นะครับ กรณีที่เราเลี้ยงแบบขังคอกเนี่ย เราต้องเป็นคน หาอาหารมาให้วัว นะครับ หาหญ้า มาให้เขาตลอดเวลาเลย แทบจะ 100% นะครับ ยกเว้นกรณีที่ว่า เรามีพื้นที่ปล่อยแปลง ให้วัวสามารถหา หญ้าหาอาหารกินเองได้นะครับ แบบนั้นถึงจะเรียกว่า เราเป็นเจ้านายวัว นะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อเราต้องการขายวัวเพื่อเป็นรายได้ เรามักจะคิดว่าเราสามารถกำหนดราคา วัวได้เองจริงไหม คำตอบก็คือ จริงและไม่จริง นะครับ กรณีที่เราเลี้ยงวัวสวยงามเนาะวัวเลือดร้อยวัวเลือดสูงวัวกลุ่มนี้เป็นวัวเฉพาะกลุ่ม นะครับ เจ้าของสามารถตั้งราคาวัวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามคุณภาพของสายพันธุ์ที่เขาเลี้ยง นะ ตั้งแต่ราคาหลายหมื่นบาทเหยียบแสนหรือไม่ก็หลายแสนบาท นะ การตลาดวัวประเภทนี้เจ้าของมีอำนาจต่อรองสูงกว่าผู้ซื้อ นะครับ พอใจก็ขายไม่พอใจก็ไม่ขาย นะ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าตั้งราคาขายได้เองแบบเต็มปากเต็มคำนะครับ แต่ถ้าเป็นวัว วัวตลาดทั่วไปนะครับวัวลูกผสมบ้านๆวัวเนื้อวัวโครงวัวสำหรับเข้าขุน หรือแม้แต่วัวแม่ลูกนะครับวัวต้นน้ำแบบที่ผมเลี้ยงเนี่ย เราก็สามารถตั้งราคาขายเองได้ ก็จริง แต่ ถ้าเราตั้งสูงเกินจริงเกินกว่าราคาตลาดทั่วไปเนี่ยถามว่าผู้ซื้อหรือนายฮ้อยเนี่ย จะซื้อหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ซื้อแน่นอนครับ เพราะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะ ไปขายต่อไม่ได้นะครับทำให้ขาดทุน ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเลือกของตลาดวัวทั่วไปนะมันมีให้เลือกเยอะ มากมายมหาศาลนะครับเขาไม่จำเป็น ต้องมาซื้อวัวเราแค่คนเดียวหรอกครับ นะตัวเลือกเขาเยอะ นะครับ การซื้อขายในตลาดวัวประเภททั่วไปเนี่ยอำนาจต่อรองจะอยู่ที่ผู้ซื้อหรือนายฮ้อยเป็นหลัก นะไม่ใช่ผู้เลี้ยงวัวอย่างพวกเรานะครับซ้ำร้าย ในกรณีที่ผู้เลี้ยงเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน ครับ อาจต้องจำใจนะขายวัวให้กับนายฮ้อยในราคาที่ต่ำมากต่ำมากๆนะครับ เขาตีราคาวัวแค่ไหนก็ได้แค่นั้น ซึ่งบางครั้งนะครับด้วยความที่เราไม่ทราบราคาตลาดวัว ไม่ได้คลุกคลีในวงการขายวัวนะครับอาจจะโดนเหลี่ยมของนายฮ้อยนะครับกดราคาลงไปอีก จากที่ตั้งราคาวัวเองไม่ได้แล้วนะครับ ยังโดนซ้ำเติมนะ จากเหลี่ยมของพ่อค้านะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเราโทษใครไม่ได้เลย โทษไม่ได้นะครับมันเป็นไปตามกลไกราคาตลาดเนาะ มีขึ้นมีลง นะถ้าความต้องการวัวมาก แต่จำนวนวัวน้อยนะครับราคาวัวก็ พุ่งสูงขึ้น นะครับแต่ถ้าความต้องการวัวมันน้อยแต่ จำนวนวัวนี่มันมีมากราคาก็ปรับตัวต่ำลงเป็นธรรมดานะครับตามหลักอุปสงค์อุปทานเลย นะครับ ใครที่มี ประสบการณ์นะครับโดดลงมาเล่นในวงการนี้แล้วเพราะคิดว่ามันสวยงามนะครับอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ตอนนี้ก็กำลังเจ็บหนักกันทุกคนเลยนะครับเชิญร่วมแบ่งปันนะครับประสบการณ์ให้เพื่อนๆของเรา นะครับได้ฟังกันหน่อยนะร่วมแชร์กันให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ